ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงวันที่ สิบสอง ครับวันแม่แห่งชาติวันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านกุนซือของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับอย่างทางด้านมาริโอยูรอฟสกี้ได้ออกมาเชื่อมั่นเลยครับว่าขุมกำลังของทีมครับพร้อมที่จะสู้กับทีมใหญ่ได้อย่างแน่นอนและพร้อมยืนยันครับขอทำเพื่อแฟนบอลทุกคนเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านมาริโอยูรอฟสกี้ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกได้ออกมาเปิดใจเลยครับถึงความพร้อมก่อนสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับโดยในขณะเดียวกันครับทางด้านมาริโอครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่ารู้สึกโอเคเพราะในช่วง pre-season ที่ผ่านมานั้นเราทำผลงานได้ดีตอนนี้ครับเรามีนักเตะใหม่เข้ามาในทีมโดยถือว่าเป็นปีที่ดีปีนี้ครับเป็นปีที่ต้องเรียนรู้หลายอย่างทั้งตัวผมและตัวนักเตะส่วนลายเส้นนั้นครับเป็นหน้าที่ของโค้ชที่ต้องมีมันยังไม่จบและมันไม่อีกกี่เดือนก็ต้องกลับไปเรียนรู้ใหม่อีกครั้งสี่ปีที่แล้วครับเราใช้เสื้อตายแบบนี้เลยครับที่เราได้แชมป์และพอผ่านไปเมื่อผมกลับมาเป็นโค้ชครับทีมของเราก็กลับมาใช้เสื้อแบบนี้อีกครั้งคิดว่าปีนี้แหละครับจะทำให้เต็มที่และจะทำให้ทุกคนครับที่มาดูบอลได้มีความสุขไปด้วยกันจะทำให้ปีนี้ครับดีกว่าที่ผ่านมาเลยครับและทั้งนี้ครับผมไว้ใจนักเตะที่มีอยู่ครับเพราะว่านักเตะหลายคนก็อยู่กันมาหลายปีผมรู้สไตล์ของเขาคิดว่าสู้กับทีมใหญ่ได้อย่างแน่นอนถ้าผมไม่เชื่อในพวกเขาครับผมเองก็คงจะไม่ได้เป็นโค้ชที่นี่หรอกผมไว้วางใจนักเตะและคิดว่าพวกเราจะสู้ได้เลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามากันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายของทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพพ์กันหน่อยครับทุกคนน่าจะรู้กันดีครับข่าวนี้ครับแต่ขอมาอัปเดตกันอีกครั้งครับจากถ้ำกิเลนผยองเลยครับสู่บ้านเกิดที่บราซิลอีกครั้งครับสำหรับทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพพ์ย้ายซบสโมสรอย่างทางด้านชาเปโคเอนเซ่เลยครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพพ์ครับแนวรุกตัวเก่งชาวบราซิลวัย ยี่สิบแปด ปีได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวที่ได้อำลาทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดหลังหมดสัญญากับทีมอย่างเป็นทางการหลังย้ายมาค้าแข้งที่เมืองไทยครั้งแรกกับเมืองทองยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะยึดตัวหลักในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมทั้งในยุคของทางด้านอเล็กซานเดร์กามาและมาริโอยูรอฟสกี้เลยครับโดยในขณะเดียวกันครับล่าสุดเลยครับทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพพ์ครับก็ได้ย้ายกลับไปที่บ้านเกิดประเทศบราซิลและเปิดตัวเป็นตั้งเตะใหม่ของสโมสรชาเปโคเอนเซสโมสรในศึกของทางด้านบาร์เซโลนาหรือเซเรียบีหรือลีกรองของบราซิลเป็นเชียร์เลยครับพร้อมกับสวมเสื้อตัวโปรดหมายเลขสิบเก้าเช่นเดิมนะครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพพ์ครับได้ฝากผลงานกับเมืองทองยูไนเต็ดโดยลงสนามไปทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ นัดยิงได้ถึง ยี่สิบแปด ประตูกับเจ็ดแอสซิสต์และปิดฉากกับทีมเป็นที่น่าจดจำของแฟนบอลกิเลนผยองต่อไปอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามากันที่ทางด้านบิ๊กเป้กันหน่อยครับหรือทางด้านคุณรณฤทธิ์ ซื้อวาจาครับผู้อำนวยการของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับออกมามั่นใจว่าเมืองทองจะมีความพร้อมมากขึ้นและแอบว่าลุ้นมาริโอยูรอฟสกี้ครับจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านบิ๊กเป้ครับผู้อำนวยการของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดก็ได้ออกมายอมรับถึงความพร้อมของทีมก่อนที่จะสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้เลยครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านบิ๊กเป้รณฤทธิ์ ซื้อวาจาครับผู้อำนวยการครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเมืองทองได้จบอันดับที่สี่ในไทยลีกเราก็หมายมั่นครับว่าจะสานต่อความสำเร็จที่เราได้จากฤดูกาลที่ผ่านมาจุดไหนครับที่เราสามารถเพิ่มเติมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้เราได้ทำงานร่วมกับบริโอมาโดยตลอดในช่วงปิดฤดูกาลจึงเป็นที่มาของการเสริมนักเตะห้าคนใหม่บวกกับนักเตะดีกรีทีมชาติไทยและตั้งแต่เจ้าตองกวินที่กลับมาเพิ่มความสามารถให้กับทีมอีกครั้งแบ็กซ้ายเราได้ทางด้านโรนันไปเมนลูกครึ่งไทยเนเธอร์แลนด์ฮงซงวุกเซนเตอร์ดาวรุ่งที่มาจากเจจูยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มเติมรวมถึงการเข้ามาของทางด้านเอริกโจนาและทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาที่เป็นนักเตะพร้อมเข้ามาเป็นซุปเปอร์สตาร์ในอนาคตของทีมชาติไทยและทั้งนี้ครับผมเชื่อเลยครับว่าทีมของโค้ชเบรลครับมีขนาดทีมที่แข็งแกร่งทดแทนกันได้หมดทุกตำแหน่งและผมเชื่อมั่นเลยครับว่าเราจะแข็งแกร่งกว่าปีที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะมากนั่นเป็นเหตุผลครับที่เราหมายมั่นว่าจะสร้างความตื่นเต้นและความท้าทายให้กับตำแหน่งแชมป์ในไทยลีกและฟุตบอลถ้วยแหละครับโดยสโมสรครับก็อยู่ได้ด้วยแฟนบอลนี่เลยครับเราต้องเล่นฟุตบอลที่ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลและเล่นให้ประทับใจสมกับที่เขาได้ทุ่มเทกับเราเช่นเดียวกับการมีผู้สนับสนุนรายใหม่เข้ามาเพิ่มความผูกพันให้กับเราในการที่เราจะทำผลงานให้ดีที่สุดและให้การสนับสนุนทุกท่านมันเป็นโจทย์ที่ความท้าทายสำหรับทีมงานและโค้ชบริโอและนักเตะที่พร้อมจะเผชิญความคาดหวังในแบบนั้นแหละครับและโดยสุดท้ายนี้ครับผมเชื่อว่าเราจะสร้างความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับเราไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวทีมไหนในไทยลีกแอบหวังลึกๆครับว่าปีนี้ครับโค้ชบริโอกับสามปีกับลูกทีมของเขาครับก็จะสร้างเซอร์ไพรส์ในไทยลีกรวมถึงฟุตบอลถ้วยแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สี่ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านกวางโซหมาภัยกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้ทำการเปิดตัวชุดเหย้าใหม่เตรียมสู้ศึกในฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับสำหรับทางด้านลีโอเชียงราย ยุไนเต็ดครับทีมในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับได้ทำการเปิดตัวชุดเหย้าตัวใหม่ของทีมโดยมีสีส้มซึ่งเป็นสีประจำสโมสรรวมไปถึงกางเกงและถุงเท้าอีกด้วยซึ่งจะเปิดจำหน่ายในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้แหละครับ อย่างไรก็ตามครับในขณะเดียวกันเลยครับโดยบนตัวเสื้อในฤดูกาลนี้ครับก็มีความเรียบหรูภายใต้แบรนด์ของทางด้านแกนสปอร์ตนอกจากนี้ครับบนเสื้อแข่งขันได้รวบรวม สิบแปด อำเภอของจังหวัดเชียงรายไว้บนตัวเสื้อการแข่งขันของสโมสรลีโอเชียงราย ยุไนเต็ดในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสอง และมีการเดินทางไปถ่ายทำบนตัวเสื้อถึงสถานที่ยอดฮิตประจำจังหวัดอย่างทางด้านไลชาของทางด้านชุงฟงอีกด้วยเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกฟุตบอลลีโอไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้ครับนัดแรกของสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดก็จะประเดิมเปิดบ้านพบกับทางด้านโปลิศเทโร เอฟซีครับมังกรรุ่งเงินในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามลีโอเชียงรายสเตเดียมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ